สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงสุดสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ที่เราจะพรีวิวดูความพร้อมก่อนลงสนามทำการแข่งขันกันเหมือนเดิมก็หนึ่งเลยเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันนี้ไปที่ลอนดอนดาร์บี้จะเป็นคู่ของคริสตัลพาเลซเจอกับอาร์เซนอลส่วนอีกคู่หนึ่งครับแวะไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันหน่อยวันนี้ไปดูฟอร์มดูความพร้อมของสตุตการ์ดครับมีคิวเปิดบ้านเจอกับซังเปาลีไปที่พรีเมียร์ลีกก่อนครับคู่ที่บอกไปก็จะลงเตะกันในช่วงดึกนะเที่ยงคืนครึ่งนะครับลอนดอนดาร์บี้พาเลซทีมอันดับ สิบห้า เจออาร์เซนอลทีมอันดับ สาม ของตารางคะแนนครับคู่นี้ย้อนกลับไปเมื่อกลางสัปดาห์เพิ่งเจอกันในฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพแล้ววันนั้นเป็นอาร์เซนอลเบียดชนะไปสนุก สาม ประตูต่อ สอง ซึ่งถ้าย้อนกลับไปใน ความพร้อมของเกมกลางสัปดาห์ที่เพิ่งเจอกันไปนะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยมีการ rotation ในบอลถ้วยวันนั้นไม่เยอะครับใช้นักเตะตัวหลักค่อนข้างเยอะแต่ว่าผลการแข่งขันไม่ได้และอย่างหนึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยได้พักกันมาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้น แล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งของพาเลซวันนี้ครับดานิเอลมุนยอสแบ็คขวาจอมบุคคลสำคัญ ก็ติดโทษแบนลงเล่นวันนี้ไม่ได้แกนหลักคนอื่นๆก็จะมีทั้งเอเบริชิเอเซ่และชองฟิลิปมาเตต้าด้านฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างครับเกมกลางสัปดาห์ที่ชนะพาเลซไปข้อดีคือได้พักนักเตะเยอะฉะนั้นสภาพร่างกายความสดของตัวหลักๆก็จะดีกว่าคริสตัลพาเลซครับข้อเสียก็คืออย่างเดียวคือวันนี้แค่ออกมาเยือนซึ่ง ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือว่าเป็นอุปสรรคอะไรมากมายครับนักเตะอย่างบูกาโยซาก้ามาร์ตินโอเดการ์ดวิลเลียมซาลิบานัดก่อนเนี่ยได้ลงก็จริงแต่ว่าเป็นการลงในช่วงครึ่งเวลาหลังลงเล่นประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นแล้วก็ปัญหาอย่างเดียวของอาร์เซนอลคือต้องรอเช็คความฟิตของเดแคลนไรซ์มิดฟิลด์คนสำคัญว่าจะสามารถลงสนามได้หรือไม่แต่ตามสื่อบอกว่ามีโอกาสลงสนามได้ในเกมวันนี้นะครับต้องรอดูรายชื่อกันอีกทีหนึ่งผลงานการเจอกันนอกจากเกมกลางสัปดาห์ที่เพิ่งนะครับนาฟัดกันมาในคาราบาวแล้วเนี่ย head to head บอกกันเลยว่าตลอด ห้า เกมหลังสุดเนี่ยพาเลซสู้อาร์เซนอลไม่ได้เลยแพ้รวดให้กับอาร์เซนอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเสียให้ถึงเสียไปถึง สิบห้า ลูกครับก็เฉลี่ยแล้วนัดละ สาม ประตูเจอกันหลังๆก็สู้กันไม่ได้ครับก็มองว่าอาร์เซนอลครับเบสเด็ดขาดดีกว่าแล้วก็ความพร้อมดีกว่าวันนี้ถึงแม้ว่าจะออกมาเยือนอย่างน้อยๆครับจะบุกเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ในเกมค่ำคืนวันนี้ครับนั่นคือพรีวิวคู่แรกนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับอยากอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ยังไงก็ follow ช่องฝากช่องกันได้กดไลค์กดแชร์นะครับกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมสนทนาภาษาลูกหนังร่วมกัน แอทไซน์ เอ ยู เก้าเก้า ด้วยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งบุนเดสดีกว่าครับบุนเดสนี่ลงเตะสามทุ่มครึ่งครับสตุตการ์ดวันนี้อันดับ หก เจอซังพอลีทีมอันดับ สิบห้าสตุตการ์ดเองเกมล่าสุดออกไปเยือนไฮเดนไฮม์ชนะมาได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ฟอร์มดีครับตอนนี้ชนะรวดทุกรายการมาตลอด สี่ เกมหลังสุดก็เริ่มกลับมามีความมั่นใจและไอ้สี่นัดตรงนั้นเนี่ยยิงประตูได้นัดละ สาม ลูกเป็นอย่างต่ำด้วยนักเตะอย่างเดมิโรวิชเอนโซมิโยแล้วก็คิดฟูริกลงสนามได้ทั้งหมดนี่คือ สาม แนวรุกคนสำคัญครับเกมเย่ายังคงเล่นได้แบบดุดันแล้วก็สนุกตลอดด้านทีมเยือนกันบ้างซางเปาลีเล่นนัดล่าสุดเนี่ยในบ้านตัวเอง แล้วก็แพ้ให้กับแวร์เดอร์เบรเมนไป ศูนย์ประตูต่อสองนะครับทำให้ตอนนี้สถานการณ์ไม่ได้ดีครับแพ้สี่จากห้าเกมหลังสุดเกมรุกบอกได้เลยว่าสุดฝืดสิบสี่นัดในบุนเดสยิงได้เพียงแค่สิบเอ็ดลูกเท่านั้นเป็นเกมรุกที่ดูแย่ที่สุดของบุนเดสณปัจจุบันครับวันนี้ทางเลือกของซามวาลีคือพยายามต้องเน้นเกมรับแต่เชื่อว่าการมาเยือนสตุตการ์ดเกมรับแบบนี้ก็ไม่น่าเอาอยู่ครับสตุตการ์ดร้อนแรงมากๆโอกาสชนะสูงครับขึ้นอยู่กับลูกแรกเลยถ้ามาเร็วลูกต่อไปหรือว่าเกมจะสบายขึ้นเป็นเกมที่ไม่น่าจะยากมากถึงขนาดนั้นนะครับและมองว่านี่สตุตการ์ดครับเป็นโอกาสดีเจอกับซางพอลีในบ้านตัวเองน่าจะเก็บชัยชนะได้แบบสบายๆครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลวันนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในวันอื่นๆครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ